ตัวตะกรุดของเกศมงคลสองสี่
ใช่ตะกรุดใช่ เนื้อก็ใช่
พี่หม่องนะครับอายุเจ็ดสิบเท่าไหร่ไม่รู้ครับพี่หม่องอยู่ที่วัดประดู่ฉิมพีมากี่ปีแล้วครับ
เกิดที่นี่
เกิดที่นี่อ่ะนี่เพื่อความมั่นใจนะครับ ตัวตะกรุดของเกศมงคลสองสี่
ใช่ตะกรุดใช่ เนื้อก็ใช่
แล้วเห็นพี่บอกผมว่าไอ้ตัวเนี้ย ผมหาไปเลยตัวนี้คือ ใส่ใบลานด้วยใช่ไหมครับนิดนึง
มันปน
มันปนใบลานด้วยนะ
มันนั่นแหละมันมันมันปนมันนิดนึงแต่จริงๆมันไม่ได้ไม่ได้ตีเป็นเวลาน
อ่ะเขาตีเป็นเนื้อเกสร
อ่าแต่คือมัน
อาจจะใส่ไปบ้าง
ไม่ไม่มันคือมันเปิดมา
มันเปิดติดคก
มันผสมอ่ะ
มันเปิดติดคกได้เลยผมว่าแล้วก็เนี่ยคลายคลายความสงสัยนะบางคนถามทำไมมันดูเข้มจังบางองค์แต่ว่าจริงๆเนี่ยเนื้อเดิมๆจริงๆมันจะเป็นแบบนี้เขาบอกผมว่าตะกรุดปั๊มก่อนด้วยครับตัวตะกรุดอ่ะ
เป็นครกเป็นครก อ่า
ใช่เนื้อตะกรุดปั๊มก่อนขาวแต่อันเนี้ยติดคกมา <laughs> ก็เป็นคำตอบนะทำไมถึงขาวถึงเข้ม
มันมีใบลานด้วยไง
ครับผมมันติดก้นคกโอเคขอบคุณครับพี่หม่องครับสวัสดีครับ
ครับครับ